สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนบ่ายๆ ยามวันเสาร์เด้อค่ะเด้อ อากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศที่ฟลอริดามาให้พี่ๆ น้องๆ ได้มาเบิ่งกันเด้อจ้า ลมอาจสิดังวือๆ นะเด้อ เพราะว่ามาย่างออกกำลังกายเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ลมแฮง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ฟลอริดาอากาศดีดีจ้า ย่างไปคุยไปเด้อพี่น้อง พาชมบรรยากาศช่วงบ่ายๆ เขาบอกว่าการเดินนี่เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนะคะ มันจะได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้ามีเวลาเนี่ยพากันมาย่างเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งอากาศแบบว่าหนาวๆ พี่น้อง อากาศหนาวนี่มันจะ burn แคลอรี่เยอะมาก อากาศหนาวเนี่ยยิ่งเดินเนี่ยเหงื่อมันจะทำให้เราแบบว่าร่างกายเฮา warm ขึ้น warm ขึ้น มันก็จะ burn แคลอรี่ ยิ่งเพื่อนๆ ที่อยู่ทางประเทศที่หนาวๆ เพื่อนๆ ค่ะ ที่อากาศหนาวๆ เนี่ยออกมาเดินออกกำลังกายช่วงอากาศหนาวนี่ อู้ พี่น้องรับรองเลย กินอาหารเข้าไป มันจะมา burn ไขมันเราแบบอย่างดีเลย แต่ว่าอากาศอยู่ฟลอริดาเพื่อนๆ ค่ะ มันจะเป็นอากาศแบบ มันบ่ค่อยมีเหงื่อพี่น้อง มันแบบว่ามันเหงื่อบ่ค่อยตกปานใดพี่น้อง แดดดีแต่เหงื่อไม่ตกนะคะ ที่ฟลอริดา ตามนั้นนะคะ ตอนนี้ก็มาย่างลัดสามีเพื่อนๆ ค่ะ สามีเพิ่นไปย่างก่อน โอ๊ย พ่อใหญ่นี่จะมัน โอ๊ย ขับไวอีหยังก็ดอกกระเดี่ย เขาบอกว่าบ่ให้ขับเกิน 25 ไมล์ต่อชั่วโมง พ่อใหญ่นี่ปาไปประมาณ 50 60 พุ้นมั้ง แล้วเบิ่งนี่ โอ้ยเนาะ จะแม่นบ่เคารพกฎกติกาของหมู่บ้านเลย สามีเพิ่นย่างไปฝั่งพู้น ก็เลยเพิ่นย่างประมาณ 5 กิโลพี่น้อง เจ้าของบ่ไหวดอก 5 กิโลไกลโพด แต่ว่าลาวย่างไวจ้ำ อ้าว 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 ย่างบ่ทันลาวพี่น้อง ข้อยก็เลยสิย่างมาลัดลาว ย่างลัดลาวครึ่งทาง พามาชมบรรยากาศ เนี่ย บรรยากาศสวยๆ ของรัฐฟลอริดาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไม้งามงามเลย อยู่แถวนี้ส่วนมากสิบ่มีต้นบักพร้าวเด้อค่ะ ส่วนมากจะมีแต่ต้นปาล์ม ต้นปาล์มกับต้นสนนะคะ เยอะมาก เห็ดเยอะค่ะ แต่ไม่กล้ากินนะคะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่หลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ช่วงเห็ดออกประมาณสิงหา กรกฎา สิงหา กันยาเนี่ย เห็ดนี่จะออกตามนี่ เยอะมาก แต่เราไม่กล้ากินหรอก เพราะว่าเขาจะปลูกหญ้าแล้วเขาจะฉีดหญ้าพี่น้อง บ่กล้ากิน ย้านเบื่อ เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าหญ้าจั่งซี้นะพี่น้อง มันบ่ได้แบบว่าเกิดตามธรรมชาติ แบบว่าบ่มีคนไป ใส่ยาฆ่าหญ้าจั่งซี้พี่น้อง ก็เลยไม่กล้ากินกับเพื่อน ผัวข่อยลาวไปอยู่ไสน้อนี่เนาะ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ชมบรรยากาศ อันนี้คือทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบในหมู่บ้านเพื่อนๆ ค่ะ เบิ่งในพักจะเป็นพากันขับรถไวพี่น้อง ขับไวขับไวแน่ พ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่คนข้างบ้านข่อยเด้พี่น้อง เพื่อนบ้าน แต่ละคนนี่ใส่บักอย่าง 800,000 เลยพี่น้อง กี่นาทีแล้วเพื่อน 3 นาทีแล้วเนาะ มา 3 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ จะบ่ถ่ายทอดสดดนเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆ จะเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวถึงตอนนี้นะคะ จะปิดตัวลงสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป จะยาวไปมันก็น่าเบื่อเนาะ ดูแป๊บๆ 2-3 นาที แค่นี้ก็พอเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวปิดตัวนี้เดี๋ยวจะเริ่มใหม่นะคะเพื่อนๆ ว่าจะเจอสามีตอนไหนนะพี่น้อง มา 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 กะขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ถ้าไปเยี่ยมบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาบรรยากาศสวยๆ นะคะ มาให้ดูกัน สวยงามบ่พี่น้อง งามบ่กับพี่น้อง บรรยากาศฟลอริดานี่ ผู้ใดอยากมาอยู่ก็มาอยู่เด้อ ฟลอริดานี่ อากาศดีอีหลีพี่น้อง